รัฐบาลกรุงวอชิงตันกำลังพยายามไม่ให้สงครามในตะวันออกกลางนั้นลุกลามบานปลายหลังการปะทุขึ้นของการต่อสู้ในเลบานอนนะคะ ขณะที่ประเทศในภูมิภาคดังกล่าวก็แสดงความกังวลถึงประเด็นนี้ เมื่ออิสราเอลยังแสดงให้เห็นถึงความแน่วแน่ในการทำปฏิบัติการของตนค่ะ ติดตามรายงานเรื่องนี้นะคะ จากผู้สื่อข่าวแอนิต้าพาวเวลที่คุณรัตพลอ่อนสนิทถ่ายทอดเสนอค่ะ
ครับและข่าวที่เราเพิ่งรายงานไปเมื่อสักครู่นั้นก็ยืนยันนะครับว่าความรุนแรงในตะวันออกกลางนั้นยังคงร้อนแรงอย่างมากนะครับโดยประธานาธิบดีโจไบเดนก็ได้เรียกร้องในวันจันทร์นะฮะก่อนที่อิหร่านจะยิงขีปนาวุธใส่อิสราเอลบอกว่า อยากให้มีการหยุดยิงในเลบานอนนะครับแต่ว่าท่าทีดังกล่าวนั้นก็นำมาซึ่งข้อสงสัยว่าการตอบรับนั้นจะมีมากเท่าใดจากผู้เกี่ยวข้องนะครับในเวลานี้ตะวันออกกลางนั้นก็กำลังเผชิญกับความเสี่ยงที่สงครามจะขยายวงมากขึ้นอีกหลังจากที่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นอิสราเอลสังหารผู้นำกลุ่มเฮสบอลลาประธานาธิบดีไบเดนของสหรัฐจึงแสดงท่าทีเมื่อวันจันทร์เพื่อให้เกิดการหยุดยิง
Morning.
โดยทันที
I'm more aware than you might know, and I'm comfortable with them stopping.
ครับ
We should have a ceasefire now.
โจไบเดนบอกนะครับว่าผมทราบเรื่องนี้ดีอาจจะมากกว่าที่คุณรู้และผมรู้สึกสบายใจถ้าพวกเขาหยุด เราควรให้มีการหยุดยิงในตอนนี้ทันที แต่คำถามตอนนี้นะครับก็คือว่าเป้าหมายที่จะทำให้เกิดการหยุดยิงและบรรเทาความรุนแรงที่เกิดขึ้นนั้นจะทำสำเร็จได้ด้วยวิธีใดนะครับและสหรัฐในฐานะผู้ส่งอาวุธหลักให้กับอิสราเอลจะทำอย่างไรเพื่อยุติความรุนแรง
Our policy has not changed. It just hasn't. It, it has not changed.
ครับโฆษกทำเนียบขาวคารินชองปีแอร์กล่าวย้ำนะครับว่านโยบายของเราไม่ได้เปลี่ยนมันยังไม่เปลี่ยนส่วนตัวแทนระดับผู้นำของเลบานอนนั้นระบุว่าพวกตนนั้นไม่เชื่อใจอิสราเอลครับ
إن الحكومة تعمل ما في وسعها.
ครับนายกรัฐมนตรีรักษาการของเลบานอนนาจิบมิคาดีกล่าวว่ารัฐบาลของเรานั้นทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อเผชิญหน้ากับสงครามที่สร้างหายนะและเต็มไปด้วยความเกลียดชังและเราไปที่สหประชาชาติเพื่อมองหาทางออกและเราพบกับผู้นำโลกแต่ฝ่ายศัตรูนั้นดำเนินการด้วยเจตนารมณ์ที่มีเล่ห์เหลี่ยมและวางแผนนองเลือดเพิ่มขึ้นอีก ทางด้านอิสราเอลนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูนั้นแสดงท่าทีว่าจะยังคงเดินหน้าปฏิบัติการในสงครามครั้งนี้
אנחנו במלחמה, אנחנו במלחמה על עצם קיומנו.
ครับเขากล่าวว่าเรากำลังอยู่ในสงคราม
נאחד כוחות,
เพื่อการดำรงอยู่ของเราเราจะรวมกำลังร่วมมือภายในและจะเอาชนะศัตรูของเราให้ได้
נלך יד ביד, ננצח את אויבינו.
นอกจากสหรัฐ ฝรั่งเศสนั้นก็ได้เรียกร้องให้คู่ขัดแย้งนั้นยุติความรุนแรงเช่นกันครับ
Que la guerre se poursuive.
ครับชองโนเอล บารอตรัฐมนตรีต่างประเทศฝรั่งเศสกล่าวว่ามันยังมีความหวังแต่เหลือเวลาน้อย ดังนั้นผมขอเรียกร้องให้อิสราเอลหลีกเลี่ยงการบุกภาคพื้นดินและดำเนินการหยุดยิง ผมเรียกร้องให้ฮิสบอลลาห์ทำเช่นเดียวกัน และหลีกเลี่ยงการกระทำที่อาจนำไปสู่ความไร้เสถียรภาพของภูมิภาค ด้านนักวิเคราะห์กล่าวว่าไบเดนและพันธมิตรได้เสนอทางเลือกให้กับเนทันยาฮูเพื่อยุติความรุนแรง โดยผลักดันให้เกิดการหยุดยิง ยี่สิบเอ็ด วันในเลบานอน และพยายามให้เกิดความตกลงปล่อยตัวประกันจากการควบคุมตัวของฮามาส
Unfortunately, I would say that the um, the the history of of their conversations over the past uh, year
ครับเจอรัล ฟ อร์สตีนผู้อำนวยการโครงการ
uh, has been that uh, regardless of what the president's arguments are, regardless of what
คาบสมุทรอาระเบีย และนัก วิจัยอาวุโสด้านการ ทูตแห่งสถาบัน Middle East Institute กล่าวว่า
he has uh, pushed,
น่าเสียดาย ผมอยากบอ กว่าถ้าดูประวัติของการพูดจา
uh, Benjamin Netanyahu is following his own course and is not responding
กันของพวกเขาในช่วง ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าไบเดนจะแสดงเหตุผลอย่างไร
uh, to U S uh, concerns or advice.
ไม่ว่าเขาจะผลักดันอะไร เบนจามินเนทันยาฮูจะทำตามแนวทางของเขาเอง และไม่สนองตอบต่อความกังวลหรือข้อแนะนำของสหรัฐครับ